3 ข้อปลดล็อกอาการอกหักนะคะ ใครที่อกหักอยู่ ใครที่โดนบอกเลิก ใครที่จมอยู่ในอาการความเจ็บปวด ทรมาน เสียใจอยู่นะคะครูรินจะให้ 3 ข้อปลดล็อกที่จะทำให้คุณออกจากอาการอกหักนั้นได้ไว แล้วก็คุณไม่ต้องจิตตกอีกต่อไปนะคะ อันที่หนึ่งเลยคุณต้องใช้กฎแห่งการตัดสินใจนะคะ คุณจะต้องตัดสินใจเลยว่าชีวิตเก่าฉันไม่เอาแล้ว ฉันจะต้องเดินหน้าต่อ ฉันจะต้องลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่าง เพื่อให้ฉันมีชีวิตใหม่ เพื่อให้ฉันมีสิ่งใหม่ ๆ เข้ามาในชีวิต คุณต้องตัดสินใจที่จะเดินออกมาจากอาการแบบนั้น มันทำให้คุณรู้แล้วคนแบบไหนคุณไม่ชอบ คนแบบไหนที่คุณไม่อยากได้ คนแบบไหนที่คุณไม่อยากเอาเข้ามาในชีวิตของคุณ เพราะฉะนั้นตัดสินใจเดินหน้า ตัดสินใจลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเอง ลุกขึ้นมาทำสิ่งใหม่ๆ เพื่อได้ผลลัพธ์ใหม่ คุณจะปลดล็อกได้ไว ถ้าคุณตัดสินใจได้ไวนะคะ กฎอันที่ 2 ก็คือคุณจะต้องใช้กฎของการตั้งครรภ์นะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรู้ว่ากฎของการตั้งครรภ์มันใช้ระยะเวลา อย่างเช่น เวลาที่เขาจะบอกเลิกคุณ เขาก็ต้องใช้ระยะเวลา 21 วันอย่างน้อยนะคะ เขาคิดไตร่ตรองไว้ก่อนแล้วไม่ใช่ว่าอยู่ๆเขามาบอกเลิกคุณเลย มันจะต้องมีสาเหตุหรือมีอาการเบื่อกัน หรือมีสถานการณ์ต่างๆ ที่มันทำให้เขาไม่รักคุณแล้วนะคะ พอคุณไม่รู้ข้อนี้คุณจะคิดว่าอยู่ๆมาบอกเลิกฉันฉันช็อกเลยเขาไตร่ตรองมาแล้วเป็นระยะเวลาไม่ต่ำกว่า 21 วัน กฎข้อที่ 3 ก็คือกฎแห่งกรรมนะคะ กฎแห่งกรรมก็คือการกระทำนะคะ คุณกระทำแบบไหน มันก็เป็นผลพวงมาจากสิ่งที่คุณกระทำเราอาจจะทำแย่ๆไว้ไปด่าพ่อแม่เขาหรือว่าไปพูดดูถูกเขาไว้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะ เราจะต้องรับผิดชอบเหตุการณ์เนี่ย 100%มันมาจากตัวเรานะคะ มันมาจากผลพลอยกฎแห่งกรรม เพราะฉะนั้นเวลาที่โดนบอกเลิก หรือว่าเวลาที่คุณไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องความรักอะไรต่างๆนะคะ มันเป็นการกระทำล้วนๆ เพราะฉะนั้นคุณจงมาแก้ตรงนี้ แล้วคุณจะเดินหน้าต่อไป แล้วคุณจะมีพลังในการที่จะมีชีวิตใหม่ จงบอกตัวเองนะคะว่าคุณจะเจอคนใหม่ที่คู่ควรกว่าเสมอและดีกว่าเลิศกว่าเสมอนะคะคุณรินจะเป็นกำลังใจให้นะคะ ใครที่มีอาการอกหักหรือว่าอยากปลดล็อกอาการอกหักไปโรงเรียนได้เลยนะคะ ใน 21 วิธีปลดล็อกอาการอกหัก ให้คุณหายอาการอกหักได้ไวนะคะ ไปโรงเรียนแล้วไปเอาราคาพิเศษได้เลยในคอร์ส เจอกันในคอร์สค่ะ สวัสดีค่ะ